โอเค ตอนนี้ผมตัดสินใจจะมาเดินเนื้อเรื่องต่อดีกว่า เพราะว่า ผมคิดว่า ต่อไปเนี้ยชุดเนี้ยก็ควรจะต้องไปฆ่าเนอร์กิกันเต้มั้ง แล้วพอฆ่าเนอร์กิกันเต้ได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาชุดเนอร์กิกันเต้ไปฆ่าตัวต่อไปที่เขาจะแนะนำเรา เอาตามนี้ละกัน ถ้าตามนี้เนี่ยผมก็จะไปอัพชุดเนี้ยขึ้นมาให้มันดีเลย อัปเกรดไปเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อัพได้ตั้งเยอะเลยเนี่ย เต็ม 4,320 โอ้โหสงสัยต้องอย่างนั้นแหละ ต้องอย่างนั้นแหละ ถูกเลย รับ quest เลย
Yeah.
หลังจากพักผ่อนแล้วคุณดูดีมาก เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนสนุกไหม เรามีเบาะแสเกี่ยวกับที่อยู่ของเนอร์กิกันเต้ ทีมภาคสนามพบร่องรอยของมันในเอลเดอร์รีซีทมันลงตัวมาก เราคิดว่ามันไปที่นั่นหลังจากกินพลังงานของโอเอเวอร์เวิร์ม
Mm-hmm.
มันอาจจะยังอยู่ที่นั่นไปหามันก่อนที่มันจะหาอาหารมื้อต่อไปกินดีกว่า เร็วแต่ไม่ต้องลนนะ เรารู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง คุณต้องแน่ใจว่าคุณพร้อมแล้ว ฉันจะรอจนกว่าคุณจะพร้อม
Let's go.
ตามมันไปจนถึงจุดสิ้นสุดของ New World
Is that?
ตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย
After it.
ตามไป
Fog's thick,
หมอกหนาจัง
but I'm almost certain it went this way.
แต่ฉันค่อนข้าง มั่นใจนะว่ามันไปทางนี้
What the?
อะไรน่ะ
Partner.
เพื่อน
It's amazing!
มหัศจรรย์จริงๆเลย
I knew it!
ฉันรู้จักมันมันเป็นเนอร์กิกันเต้
It's Nergigante! Gotcha!
เข้าใจแล้ว
What is this place?
ที่นี่มันอะไร ไม่ใช่ป่า Ancient Forest หรอกหรอ ไม่ใช่อ่ะ มีบางอย่างไม่เหมือน
Ooh.
ว้าวรอยนี้ดูแปลกจังเลย ซากอะไรสักอย่าง ดูเหมือนที่นี่จะมีความลับอะไรบางอย่าง ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ใน New World หรือ Hinterland เลย
Nothing can stop us.
อาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะ แล้วเรากำลังจะไปหาอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังคำรามอยู่ตอนนี้ โห นี่ที่ใหม่เลยนะเนี่ย ใช่ไหมนะ ตายแล้วนึกว่าจบแล้วนะเนี่ย ยังไม่จบอีก <coughs> ก็ดี ฮะ Coral Highland เหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว ทำไมสองทวีปถึงอยู่ด้วยกันได้ ฉันคิดว่าสิ่งคำรามที่เราได้ยินอาจจะมาจากตรงนั้น อ้าว นึกว่ามาทางนี้ไม่ใช่
Proceed with caution.
เสียงคำรามนั่นไม่น่าจะมาจากเนอร์กิกันเต้นะ เสียงคำรามนั่นน่าจะมาจากบริเวณป่า เราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้ไปที่ไหน
Here!
เราตั้งแคมป์ที่นี่ก่อนดีกว่า มันอันตรายเกินไป
Yeah, that's right.
ตรงนั้นดูปลอดภัยนะ เราอาจจะสามารถตั้งแคมป์ที่นี่ได้
<laughs>
หิวหรือยังเพื่อน ฉันรู้ ฉันก็หิว เรามีแคมป์แล้วก็ได้เวลาที่จะออกสำรวจ โอ้ ก่อนอื่น เกี่ยวกับร่องรอยที่คุณพบ มันดูเหมือนจะเป็นความลับอะไรสักอย่าง ฉันไม่เคยพบมันเลยใน New World หรือ Hinterland มันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่นี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นตัวอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังคำรามเสียงนั่น ระวังตัวด้วย โอเค
Hey, partner.
เสียงคำรามนั่นมาจากตรงนั้น
ซิโนเกร
ว่าแล้วเชียร์
โอ้ my god ซิโนเกรมหัศจรรย์มาก แต่ที่สำคัญกว่านั้น
เอายังว่าแล้วเชียร์กูว่าแล้วกูว่าแล้วเชียว
เราต้องกลับไปตั้งหลักที่เซเลียนาบอกให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ว่าแล้วเชียว ไปแล้ว ต้องฆ่ามันนะเปล่าอ๋อไม่กลับ ก่อนโอเค Return to Seliana
Great.
ว้าว เรื่องแบบนี้ใครจะคิดว่าจะมีสถานที่แบบนั้นอยู่ด้วย
Uh-huh.
ฉันเข้าใจ ตอนนั้นลาทารอสู้กับเดียโบ หลังจากนั้นซิโนเกรก็เข้ามาร่วมด้วย
Really?
ตอนทดสอบความสูงของเครื่องบิน ฉันจำได้ว่าเห็นอะไรแปลกๆ ภูเขาที่มีรูปทรงตั้งฉาก ตอนนั้นหัวหน้ากองเรือที่3ต้องการจะสำรวจมัน แต่ก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าจะมีอะไรแบบนั้นอยู่ แต่ดูเหมือนคนของคุณจะต่อยตรงเป้าไปเลยนะ จากที่ฉันได้ยินมาเป็นสถานที่ที่รวมเอาแต่ละทวีปเข้าไว้ด้วยกัน
Mm-hmm.
มันอาจจะมีพื้นฐานอะไรบางอย่างแตกต่างจากทวีปพวกนั้น คิดว่านะ คุณจะต้องเก็บรวบรวมตัวอย่างของกระดูกและแร่ แล้วฉันจะเปรียบเทียบจากข้อมูลที่ฉันมี
Understood.
เข้าใจแล้วค่ะ จะเริ่มเดี๋ยวนี้เลย
Yeah.
มีอะไรที่จะบอกเราอีกไหม
Uh-huh.
ที่จริงแล้วฉันพบร่องรอยองค์ประกอบแปลกๆที่นั่น ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในนิวเวิลด์หรือฮินเตอร์แลนด์เลย มันมาจาก monster แน่ๆ แต่ฉันไม่สามารถกำหนดได้ว่ามาจาก monster แบบไหน ฉันคิดว่าฉันอยากจะมีเวลาไปสำรวจร่องรอยพวกนั้นด้วยถ้าคุณจะอนุญาต ใครจะรู้ถ้าเราวิเคราะห์ร่องรอยพวกนั้นอาจจะนำเราไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่าที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเลย
Roger.
เข้าใจแล้วงั้นคุณก็ไปจัดการได้เลย เอาละมาถึงส่วนที่ยากที่สุดแล้วเราจะเรียกสถานที่นั่นว่าอะไร
Let's see.
ฉันคิดว่าฉันคิดออกแล้วคุณตามเนอร์กิกันเต้ไปงั้นก็เรียกมันว่า Guiding Land ฟังดูดีไหม เอาละออกไปค้นหาความลึกลับของ Guiding Land เถอะ
Let's do this.
อาจจะเริ่มต้นหาร่องรอยของซิโนกรีก่อนโอ้อย่าลืมนะโอ้อย่าลืมนะให้เก็บตัวอย่างกระดูกและแร่ขณะที่คุณออกสำรวจ
All right.
ได้ยินที่คุณผู้หญิงพูดแล้วนะ ออกไปที่ Guiding Land ทันทีที่คุณพร้อม Tutorial การออกสำรวจที่ Guiding Land Guiding Land เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนที่รวมเอาหลายพื้นที่มาอยู่ด้วยกัน ออกสำรวจใน Guiding Land และค้นหามอนสเตอร์และเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละพื้นที่ Guiding Land มีเฉพาะในระดับ Master Rank เท่านั้น คุณจะได้รับแต้ม Master Rank ทันทีที่คุณล่าหรือจับมอนสเตอร์ที่นั่น มอนสเตอร์จะออกจากพื้นที่และแทนที่ด้วยมอนสเตอร์ตัวอื่นสักพักหลังจากนั้น แต่ถ้าคุณกำลังสู้กับมันหรือเลือดพวกมันต่ำ พวกมันจะอยู่นานขึ้น ถ้าคุณตายในขณะที่กำลังสำรวจ Guiding Land คุณจะได้รับรางวัลในการล่าน้อยลง ให้ความสนใจเลเวลในแต่ละพื้นที่ การวิจัยมอนสเตอร์ที่มากขึ้นในแต่ละพื้นที่จะทำให้เลเวลในแต่ละพื้นที่เพิ่มมากขึ้น เลเวลพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นจะมีสปีชีส์ใหม่ สปีชีส์ที่ทรงพลังและ temperate monster จะเริ่มปรากฏมา มอนสเตอร์ที่คุณล่าใน Guiding Land จะ drop ไอเทมที่หายาก และวัตถุดิบพิเศษเมื่อคุณ craft หรือจับมัน ดังนั้นลองเช็คดูกับ Smithy มีหนึ่งคำเตือนที่อยากจะบอก ระดับเลเวลหนึ่งที่เพิ่มขึ้นและเปลี่ยนแปลงไป เลเวลอื่น ๆ ในพื้นที่อื่นอาจจะลดลง เก็บรวบรวมวัตถุดิบใน Guiding Land ใน Guiding Land การขุดแร่และเก็บกองกระดูกอาจจะได้รับวัตถุดิบพิเศษ ซึ่งไม่สามารถหาได้จากที่อื่น และคุณยังจะได้รับแต้ม Gathering Point ซึ่งทำให้วัตถุดิบมีมูลค่ามากขึ้นถ้าคุณมีมันมากขึ้น ในแต่ละพื้นที่จะมีวัตถุดิบเฉพาะในแต่ละพื้นที่ ดังนั้นพยายามที่จะเก็บ Gathering Point ในแต่ละพื้นที่ที่คุณไป ถ้าคุณทำมันไปเรื่อยๆ คุณอาจจะได้รับ Special Gathering Point ก็ได้
Hey there, partner.
เฮ้เพื่อนการสำรวจครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนกันก่อนดี
อะไรวะน่ะ
การเปลี่ยนผลผลิตของ Steamwork ออปชันใหม่ในการเปลี่ยนผลผลิตของ Steamwork ถูกใส่เข้ามาแล้ว ผลผลิตจะออกมาเป็น 10 เท่าใน 1 turn แต่ต้องแลกด้วยค่าพลังงานครั้งละ 100 แต้ม แต่คุณก็จะได้รับไอเทมเป็น 10 เท่าด้วยเหมือนกัน การเปลี่ยนวัตถุดิบระหว่าง Steamwork ทำงานอยู่จะเป็นการรีเซ็ตเกจของ Steamwork และเมื่อ Steamwork Overdrive ก็จะให้ผลผลิตมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
สีม่วงนี้ก่อนนะ
การสำรวจ Guiding Land แบบลำพังหรือเป็นหัวหน้ากลุ่ม ตอนนี้ Guiding Land ถูกใส่เข้ามาใน Quest Board และแผนที่โลก เอา cursor จิ้มไปที่ Guiding Land ในแผนที่โลก หรือคุณจะออกสำรวจโดยการผ่าน Quest Board ก็ได้ และคุณยังคงเห็นมอนสเตอร์ที่ Active ใน Guiding Land ขณะนั้นได้ด้วย เมื่อคุณออกสำรวจใน Guiding Land คุณสามารถที่จะเลือกเป้าหมายในการออกสำรวจได้ นี่จะช่วยให้ผู้เล่นคนอื่นที่มีเป้าหมายเดียวกับคุณ หาและจอยกับคุณได้ง่ายมากขึ้น คุณสามารถเปลี่ยนเป้าหมายโดยการคุยกับผู้ช่วยได้ การจอยกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อออกสำรวจ ถ้าคุณต้องการจอยกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อออกสำรวจใน Guiding Land ไปที่ Quest Board หรือคุยกับผู้ช่วย ตัวเลือก Guiding Land จะถูกใส่เข้ามาใน Quest Board ให้เลือกจอยเพื่อที่จะตอบสนองจากสัญญาณช่วยเหลือ ก็คือผู้ช่วยเหลือนั่นแหละครับ หรือจอย Guiding Land ที่อยู่ใน station เดียวกับคุณ ถ้าคุณจอยกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อออกสำรวจใน Guiding Land ผลจะเป็นไปตามสถานะ Guiding Land ในปัจจุบันของคุณ ดังนั้นมันจึงคุ้มค่าที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในระบบ Multiplayer ถ้าคุณจอยกับผู้เล่นคนอื่น เลเวลในแต่ละพื้นที่จะถูกปรับเปลี่ยนไปตามผู้นำกลุ่ม หลังจากนั้นผมก็เดินออกสำรวจใน Guiding Land ประมาณ 15 นาทีแล้วก็กลับฐาน
How's it going?
ดูเหมือนจะราบรื่นดีนี่ที่ Guiding Land ฉันมี quest เร่งด่วนมาจากทีมภาคสนาม ชื่อ Quest Sleep Now in the Fire ส่งตรงจาก Ancient Forest
Yeah.
นักวิจัยพยายามที่จะวิจัยอยู่ พวกเขาบอกว่าอยากจะยืมแรงของกองเรือที่ 5 ทำ quest นี้อาจจะได้ทรัพยากรมากเลยจาก Guiding Land ใครจะรู้อาจจะได้นวัตกรรมอะไรใหม่ก็ได้ ระหว่างพึ่งคุณนะ Hunter
Nice work with Shatterhorn, Fiver.
ดีล่ะ ไป ทำ quest เขาที่แตกกัน เถอะกองเรือที่
I asked Analytics to look into it as soon as I got back.
5 ฉัน ให้นักวิเคราะห์ สำรวจแล้วหลังจากที่ฉันกลับมา
Seems like they're on the cusp of figuring out it.
ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะคิด ออกนะ
Hmm? <laughs> What do you know?
คุณรู้อะไรไหมดูเหมือนว่าพวกเขาจะเรียกพวกเรา
Seems like they're calling for us,
ไปพวกเขาคงจะรู้แล้ว ว่ามันมาจากไหน
which means they just found out where that thing came from. I know you're dying to know more about this Kirin, so you're coming along.
ฉันรู้ว่าคุณอยาก จะรู้จะแย่แล้วเกี่ยวกับคิริน ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วไปกันเถอะ
Let's move. All right, Teach, we're all here.
เอาล่ะอาจารย์พวกเราอยู่นี่แล้ว บอกฉันสิว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขาแตกนั่น
Tell us what you discovered about Shatterhorn.
With pleasure.
ด้วยความยินดี อย่างแรกเรา
First, we examined its mane to determine what it fed on and when.
สำรวจแผงคอมันเพื่อ กำหนดว่ามันกินอะไรและเมื่อ ไหร่
Then,
หลังจากนั้นเราก็
we analyzed soil samples taken from its hooves and were able to deduce its place of origin.
วิเคราะห์ตัวอย่างดินจากกีบ เท้าเพื่อดูว่า มันไปที่ไหน มา
Our conclusion is that it came from the Guiding Lands.
ผลสรุป ก็คือมันชี้ไปที่ Guiding Land
What?
อะไรนะ มัน ไปที่นั่นได้ยังไง
How did it get from there to here?
It's a good swimmer.
มันอาจจะว่ายน้ำเก่งก็ได้
<laughs>
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> มันคือ Elder Dragon การเดินทางแบบนั้นคง
It is an elder dragon.
ไม่ใช่ปัญหาของมันมั้ง
Traveling great distances is not out of the realm of possibilities.
เรื่องนั้นช่างมันเถอะเราอยากรู้มากกว่าว่าทำไมคิริน
Setting that aside, the question of why this Kirin has lost its horn has a much more startling answer.
ถึงสูญเสีย เขามันไป
The damage to its horn
ความเสียหายนี้ไม่ใช่เกิดจากรอยแผลเล็กๆนะที่ทำให้เขา
wasn't born from a small wound that eventually caused it to splinter.
ของมันค่อยๆแตกเป็นเสี่ยงๆแบบนั้นไม่
No, no. It was broken in a split second,
มันแตกสลายไปในชั่วเสี้ยววินาที บิดเบี้ยวไปจากรูป
twisted to an unusual angle by some incredible force.
ทรง ก่อนหน้านี้อย่างเหลือเชื่อ
In other words,
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามีบางอย่าง
something snapped the Kirin's horn.
จับเขาของคิรินหัก
Admiral, we know that when incredibly strong monsters invade other habitats, their presence forces weaker species to flee.
พลเรือเอกคะ พวกเรารู้มา ว่าเมื่อสัตว์ประหลาดที่ แข็งแกร่งอย่างไม่น่า เชื่อบุกถิ่นที่อยู่อื่นการปรากฏตัวของพวก มันจะทำให้สายพันธุ์ที่อ่อนแอกว่า
And the influx of fleeing monsters into a new locale has a drastic effect on the ecosystem.
ต้องหนี และการหนีของ monster ที่เข้ามาในสถานที่ใหม่มีผลกระทบอย่างมากต่อระบบ นิเวศ
Do you think this might be one of those cases?
คุณคิดว่า กรณีแบบนี้อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่า เป็นไปได้เมื่อมันหนีอะไรสัก
It's possible.
อย่าง จาก Guiding Land มันก็จะมาที่
Could have been on the run from something.
Hoarfrost Reach
Fled the Guiding Lands and made its way to the Hoarfrost Reach. There's only one thing left to ask then.
แต่ คำถามคือว่าอะไรที่ มีพลังที่ สามารถไล่คิรินออกมาจากที่อยู่
What could drive something as powerful as a Kirin out of its natural habitat?
อาศัยของมัน ได้
Well, guess we're gonna have to look for ourselves.
เอาละ ออกไปดูด้วยตาของพวกเราเองกันดีกว่า บอส
Boss man, you cool with us heading out?
คุณจะออกไปกับเราไหม
<laughs>
คุณจะขออนุญาตจากฉันเหรอ
You asking me for permission?
คุณเคยฟังที่ไหน อ่ะ
As if you'd listen anyway. Just promise me you won't get in over your head.
แค่ สัญญาก็พอว่าอย่าทำอะไร เกินกำลังของตัวเอง
And if you get into trouble,
และ ถ้าเจอปัญหาแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกอง
leave it to the Fifth.
Ha!
เรือที่ 5
Don't worry.
เอ้ยไม่ ต้องห่วง
All right,
เอาละได้เวลาลุยแล้วไปเตรียมตัวทำ
time to rock.
quest กันเถอะ
Set up the quest and get ready to go.
Yes, sir.
ได้ค่ะ
I'll get everything prepared.
ฉันจะไปเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อม
I'll head out first and scout.
ฉันจะล่วงหน้าออกไปสำรวจ ก่อน
Don't keep me waiting.
อย่าให้ฉันต้องรอนะ แล้วหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ไปเจอลาจังตบตายไป3รอบเลยกลับมาทำชุดใหม่ดีกว่าซึ่งเป็นสาเหตุให้ทำคลิปครั้งต่อไปนี้สวัสดีครับ